ช่วงนี้นะคะเข้าใจเลยค่ะว่าทุกคนต้องพยายามกักตัวอยู่บ้านกันใช่ไหมบ้านเราก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าเจ้าลูกสาวเลยสิคะน้องกิ่งกิ้งเนี่ยดูเหมือนจะกินเก่งมากเลยนะคะ กิ่งกิ้งทำอะไรอีกแล้วคะ
จะกินวุ้นค่ะ
กินแต่ขนมหวานทั้งวันเลย แต่ก็เข้าใจค่ะอากาศมันร้อนจริงๆนะคะไม่ได้การแล้วล่ะค่ะคุณแม่จะต้องหาอะไรหวานๆที่ทานแล้วสดชื่นแต่ต้องมีประโยชน์มาให้ทานแทนแล้วล่ะเดี๋ยวต้องขอ สแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะ อ่าเรียบร้อยแล้วรอเขามาส่งค่ะ เดี๋ยวต้องรีบเอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ นี่ค่ะลงมานี่เร็วเหมือนไม่มีของอะไรให้น้องด้วยล่ะ งั้นเราไปเปิดตู้เย็นกันดีไหม จริงๆกินอะไรอยู่คะ
เชียร์อัพค่ะ
โอ้อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ
โอ้โห จริงๆรู้ไหมคะว่าเชียร์อัพเนี่ยเป็นน้ำผลไม้ที่มีประโยชน์มากเลยนะคะต่อไปเนี่ยจริงๆสามารถวิ่งไปหยิบที่ตู้เย็นเองได้เลยนะไม่ต้องขออนุญาตแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นน้ำองุ่นขาวผสมนมเปรี้ยวนะคะซึ่งมีประโยชน์มากๆแล้วก็ยังผสมแลคโตบาซิลลัสด้วยซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วก็ที่สำคัญคือเหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยแบบนี้ก็กินได้น้องก็กินดีนะเครื่องดื่มเชียร์อัพนะเขามีให้เลือกถึงห้ารสเลยนะอย่างกิ้งรู้เปล่าอย่างในมือโบตันนะคะอันนี้เป็นรสนมเปรี้ยวแท้ๆนะคะเป็นรสโปรดของโบตันเลยนะคะแล้วก็ยังมีรสอื่นๆอีกนะคะนั่นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นรสแอปเปิลนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะสีส้มสีส้มก็จะเป็นรสส้มนะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นรสที่มีคนขายที่เขามาส่งเนี่ยเขาบอกว่าขายดีมากเลยนะคะเป็นรสลิ้นจี่เป็นรสแท้ๆแบบเหมือนลิ้นจี่มากใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ลิ้นจี่ต้องได้กินรสนี้นะคะแล้วก็รสสุดท้ายนะคะเป็นรสที่ขายดีที่สุดนะคะก็คือสีม่วงนะคะเป็นรสองุ่นซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้รสชาติเหมือนแบบองุ่นยกมาทั้งสวนเลยนะคะทั้งองุ่นขาวทั้งองุ่นม่วงเลยนะคะใครที่อยากจะชิมนะโบตั๋นบอกเลยว่าต้องชิมให้ครบทั้งห้ารสนะคะเพราะว่าอร่อยทุกรสเลยค่ะ การสั่งซื้อก็ง่ายนิดเดียวเลยค่ะแค่สแกน คิว อาร์ Code นะคะที่โบตั๋นขึ้นให้ที่หน้าจอนี้นะคะหรือว่าจะโทรสั่งก็ได้นะคะก็จะมีคนมาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะตอนนี้นะคะเขาก็มีชุดหันษาท้าลมร้อนด้วยนะคะแบบนี้เลยนะคะซื้อเป็นเซตนะคะจ่ายหนึ่งร้อยบาทได้ตั้งแปดขวดสามารถคละรสที่ชอบได้เลยนะคะและที่สำคัญคือส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เจอพิษโควิดนะคะอยู่บ้านเฉยๆนะคะอยากมีรายได้เสริมตอนนี้เขารับตัวแทนขายด้วยนะคะไม่ต้องลงทุนเป็นงานง่ายๆนะคะได้ค่าเหนื่อยเนี่ยเริ่มต้นชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทใครสนใจก็โทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่โบตั๋นทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้โบตั๋นเก่งกิ้งขอไปเติมความสดชื่นกับเครื่องดื่มเชียร์อัพน้ำองุ่นขาวผสมนมเปรี้ยวก่อนนะคะบ๊ายบาย